ภาษาไทย ง่ายนิดเดียว สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องการเขียนในโอกาสต่างๆกันค่ะ หลักการใช้ภาษาในการเขียน อันดับแรกนะคะ เรามาดูระดับของภาษากันค่ะ ผู้เขียนจะต้องคำนึงถึงระดับของภาษาค่ะ ก็คือการเขียนประโยคหรือข้อความเดียวกันในแต่ละครั้งนะคะ ควรใช้ภาษาในระดับเดียวกัน เพื่อให้เกิดความสอดคล้องและสละสลวยค่ะ อาทิเช่น พ่อกับแม่ไปโรงหนัง หรือบิดามารดาไปโรงภาพยนตร์ การใช้คำค่ะ การใช้คำในการเขียนนะคะ 1. สละสลวยไม่กำกวม ถูกต้องตามความหมายและหน้าที่ 2. สะกดคำถูกต้องตามหลักโครงสร้างของคำ 3. เว้นวรรคตอนถูกต้อง ไม่ฉีกคำนะคะ การใช้ประโยค ควรเรียบเรียงตามหลักไวยากรณ์ ผูกประโยคให้มีความกระชับ กระทัดรัด ไม่ใช้กริยาหลายตัว หลีกเลี่ยงการใช้สำนวนต่างประเทศนะคะ รูปแบบและเนื้อหาของงานเขียน ผู้เขียนจะต้องคำนึงถึงรูปแบบและเนื้อหาของงาน เช่น จดหมายราชการควรใช้รูปแบบตามที่กำหนด และใช้ภาษาทางการ แบ่งวรรคตอนที่ถูกต้องเหมาะสม ถ้อยคำกระชับ สื่อความหมายชัดเจน มารยาทของการเขียน ก่อนเขียน เลือกใช้กระดาษและสีของหมึกให้เหมาะสม ไม่เขียนเรื่องละเอียดอ่อน เช่น ชาติ ศาสนา ความเชื่อ ค้นคว้าข้อมูลอย่างเพียงพอ มารยาทในการเขียน ขณะเขียน เขียนด้วยลายมือตัวบรรจง อ่านง่าย หากเขียนผิดควรลบให้สะอาด ไม่มีอคติ ไม่ใช้อารมณ์ ไม่คัดลอกบทความของผู้อื่น หากจำเป็นจะต้องอ้างอิงแหล่งที่มาด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก เป็นยังไงกันบ้างคะ นักเรียนพอรู้หลักการใช้ภาษาในการเขียนในโอกาสต่างๆแล้วนะคะ คลิปหน้าคุณครูจะพาไปเขียนอะไร รอติดตามกันค่ะ